พูดถึงเทคโนโลยีการโฟกัสด้วยเซ็นเซอร์ฮะต้องบอกว่าวงการถ่ายภาพเนี่ยมาไกลมากๆฮะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหจะถ่ายทีฮะโฟกัสช้าโฟกัสเร็วฮะมีผลหมดฮะเดี๋ยวนี้ฮะอย่างล่าสุดใน Canon อาร์ สาม ฮะแค่มองเข้าไปฮะเซ็นเซอร์จัดการให้หมดเลยฮะไม่ว่าจะโฟกัสตรงไหนช้าเร็วอะไรสามารถปรับได้ทั้งหมดย้อนกลับไปฮะในยุคที่เป็นเซ็นเซอร์ CCD ฮะจับคู่กับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ออกมาเนี่ยก็ต้องใช้ในส่วนของกระจกฮะ Focusing Screen นะหรือแม้แต่ช่องมองภาพ โอ วี เอฟ ฮะช่องมองภาพที่เรามองเข้าไปใน ดี เอส แอล อาร์ ฮะมีกระโหลกสะท้อนต่างๆฮะการโฟกัสแบบนั้นนะเรียกว่าสมัยก่อนเนี่ยถือว่าเร็วสุดๆ แล้วก็คิดภาพไม่ออกฮะว่าจะมีอะไรมาแทนได้ฮะไม่กี่ปีต่อมาเซนเซอร์แบบ CMOS ฮะมาแทนที่แล้วก็สามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็วมากๆฮะทุกวันนี้เนี่ยถอดออกไปหมดเลยฮะเปิดเลนส์ออกมาเนี่ยเรียกว่าเจอเซนเซอร์เลยแล้วเซนเซอร์เนี่ยก็สามารถโฟกัสได้เร็วมากๆฮะ CMOS ทำอย่างไรฮะวันนี้ผมพาไปดูกันครับ และทุกวันนี้ฮะ CMOS เนี่ยถูกพัฒนามาเรื่อยๆครับผมเรียกว่าพัฒนาในเรื่องของคุณภาพฮะการรับแสงฮะ Color Filter Array อะไรแบบนี้ฮะจนมาถึงส่วนของ Photodiode เนี่ยก็ขยายพื้นที่ฮะเอาสายไฟไปไว้ด้านล่างแล้วฮะตอนนี้ก็พื้นที่รับแสงเยอะมากๆฮะจนเขาสามารถเอาเซ็นเซอร์เนี่ยมาพัฒนาต่อยอดนะช่วยในการโฟกัสนั่นเองฮะพอช่วยในการโฟกัสได้ฮะทีนี้ฮะเราเอาเซ็นเซอร์ที่ไปอาศัยในชุดกระจกฮะของ Single Lens Reflex ฮะหรือว่า ดี เอส แอล อาร์ นั่นเองฮะทีนี้ก็ถอดออกไปทั้งยวงเลยฮะทั้งกระจกทั้งกระโหลกฮะที่เป็นปริซึมช่องมองภาพต่างๆเนี่ยเอาออกไปเลยฮะแบบ โอ วี เอฟ ฮะแล้วก็ใช้เซ็นเซอร์เนี่ยในการรับภาพฮะส่งภาพมาที่ อี วี เอฟ แบบที่ทุกวันนี้เราใช้ mirrorless กันอยู่ฮะรวมถึงใช้เซ็นเซอร์ของเราเนี่ยในการโฟกัสนั่นเองฮะช่วงแรกๆเนี่ยก็จะใช้ contrast focus นะโอ้โหเรียกว่ามีปัญหาฮะโฟกัสอาจจะวืดว่านะโฟกัสเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะก่อนที่จะเป็นไฮบริดนะใช้ Phase Detection ช่วยผสมเข้าไปด้วยกับ contrast นะก่อนที่ Canon นะจะเป็นเจ้าแรกๆเลยฮะที่ใช้ระบบนี้นะนั่นก็คือ Dual Pixel CMOS เอ เอฟ ฮะโอ้โหเรียกว่าเซนเซอร์จุดหนึ่งเนี่ยพิกเซลหนึ่งเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นซ้ายกับขวา ช่วยให้สองข้างเนี่ยช่วยกันคิดนะฮะว่า contrast เนี่ยมันต่างกันตรงไหนบ้างฮะจะได้โฟกัสเข้าตรงนั้นแบบ real time เลยฮะเรียกว่า Canon เนี่ยก็พัฒนามา จาก ระบบเก่าๆที่เขาค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆฮะจะเห็นว่านี่ฮะจะเป็นเฟสฮะสองข้างฮะพอมันแตกต่างกันแบบนี้ฮะ แล้วพอมันมาบรรจบกันได้ตรงเซ็นเซอร์แบบนี้ฮะก็ถือว่าโฟกัสเข้านั่นเองฮะตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มความแม่นยำฮะโฟกัสเร็วขึ้นอะไรต่างๆแบบนี้ฮะก็ไปผสมกับเทคโนโลยีบนเลนส์นั่นเองฮะอันนี้เขายกตัวอย่างให้ดูครับอย่างด้านขวาฮะเป็น Hybrid CMOS เอ เอฟ สาม ฮะตอนนั้นก็ถือว่าเร็วแล้วนะแต่จะเห็นว่าในภาพฮะพอ pan ไปเนี่ยด้านขวายังมีวืดวาดนะส่วนด้านซ้ายเนี่ย Dual Pixel ฮะ ถือว่าเป๊ะเลยฮะพอเรา pan มาเนี่ยกล้องจะสามารถเปลี่ยนโฟกัสมาได้แบบแม่นยำมากๆฮะจะเห็นว่าด้านขวาเนี่ยเนี่ยพอย้ายไปแบบนี้ฮะด้านขวาเนี่ยมีความเบลอนะ ยังไม่เข้าเลยฮะด้านขวา ฉากหลังที่เป็นหญ้าเนี่ยยังชัดอยู่เลยฮะตอนที่เขา shift โฟกัสมาแบบนี้ฮะในขณะที่ Dual Pixel CMOS เอ เอฟ ด้านซ้ายฮะถือว่าเข้าแบบเป๊ะเลยฮะทีนี้ฮะพอเซ็นเซอร์เขาเก่งมากๆฮะเขาก็ถูกนำมาใช้ในการช่วยโฟกัสฮะตอนที่เราถ่ายวิดีโอนั่นเองฮะสามารถ touch ที่หน้าจอด้านหลังเลยฮะว่าจะเอาส่วนไหนฮะอย่างเช่นอันนี้ฮะถ่ายที่คนอยู่ฮะพอชูดบาสออกไปเนี่ยแตะที่ห่วงบาสด้านหลังฮะห่วงบาสก็จะชัดขึ้นนะอะไรแบบนี้ฮะอันนี้ก็สามารถสั่งการได้ที่หน้าจอด้านหลังฮะซึ่งรุ่นแรกๆที่ทำออกมาอย่าง หกสิบ ดี ฮะหรือว่า เจ็ดสิบ ดี เนี่ยโอ้โหพัฒนามาแล้วก็ค่อนข้างไวมากฮะเป็นที่ฮือฮาในการใช้โฟกัสฮะใช้นิ้วเนี่ยลากไปได้เลยฮะอยากให้โฟกัสเข้าตรงไหนเนี่ยลากที่จอด้านหลังได้เลยครับผม
เรียกว่าเทคโนโลยีการโฟกัสด้วยเซ็นเซอร์แบบ CMOS ฮะมาไกลมากๆฮะแล้วก็ทำให้การโฟกัสเนี่ยเป็นเรื่องง่ายไปเลยฮะเราจะถ่ายคนถ่ายสัตว์ถ่ายนก ถ่ายรถถ่ายรถไฟอะไรต่างๆฮะเรียกว่าเดี๋ยวนี้กล้องรู้หมดเลยฮะฉลาดแล้วก็รวดเร็วมากๆฮะเราต้องมาคอยติดตามกันดูฮะว่าอนาคตเนี่ยเซ็นเซอร์จะพัฒนาต่อไปอย่างไรฮะแล้วก็จะส่งผลต่อเรื่องการโฟกัสให้ง่ายและสะดวกขึ้นมากมายขนาดไหนฮะต้องมาคอยติดตามกันต่อไปครับ